บ่อขี้หมูครับงานนี้ กับคูโบต้า U ห้าห้า
ตัวตักตรงนี้ที่อะไรเนาะ ใช่ไปไหนวะ
ฮะ
ใช่ไปไหนนู่
อ่ะอยากได้เลย
กี่โมง ขับหรือคนนี้เป็นดินแบบนี้นี่
เออ
ไม่ใช่โจยด้วยเดี๋ยว
เป็นน้ำเลยนี่นะ
ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปกวาดมัน พอแล้วแป๊บเดียวกันนี่ตรง น้ำเดียวกันนั้น
นี่เป็นดินที่เป็น ตั้งไม้อะไรนะ
ไหน
เออกิ้วเป็นแล้ว
เดี๋ยวมาเล่ก่อนนะรักษาโรคก่อน งานเลยน้ำที่มู่วันนี้แต่ว่าว่าวันนั้น
น้ำขี้มูก
นี่ถ้าว่าไม่มีแต่นี่ก็แป๊บเดียวก็มันเกินแล้วก็เดี๋ยว อันนี้ออกกัน
ดำเลย
เลยขึ้นนั่นคือโค้งใหญ่ยืดแล้ว
อืม อืม อ๋อลงเล่นต่อตรงนี้นะลุงเทน อันนั้นไอ้ขี้มูก เตะลงต่อตรงนี้นะเลย อืม
คุณออกจากมาได้วะ
อืม รถต้นไม้เลยครับตรงนี้ โอ้ มาดูขี้ครับอันนี้ขี้หมูครับอันนี้ ลุยงานเอามาขี้หมูออกนะครับตรงนี้เป็นบ่อขี้หมูนะครับตรงนี้
ฮัลโหลน้องอยู่ไหน
แล้วก็ตักเลนออกไปใส่ตรงนู้นเลย อืม อืม
อ๋อ
อืมเหม็นครับ <laughs> ลุยงานเหม็นเหม็นแมคโครชอบ
ว่า มาเล่ไอ้เนี่ยตักเดียวปัดจ้าแล้วไม่มาเล่ตักแป๊บ
นะครับ
ก็
งานเหม็นเหม็นแมคโครลุยได้หมดครับลุยคงลุยโคลนได้เลย
ก็วิชาเราไปบอกกู้เขามันอยู่ แค่ไม่ไอ้ไม่กู้คุดอยู่
ไม่กลัวครับ
ไม่ไม่กู้จังไม่กู้ใส่ยำ
แลนคีมูคนแล้ว
อ๋อตอนนั้นในร้อยนะ ได้ย่างามอยู่เลย เนี่ยน้ำที่ลงลงมาจากอีทเลยแต่โยนเนี่ยบอก ดินเลนไปเองไงเนาะ
ตาตัวก้นนี่นี่นี่ดีเลยนะลุงแตน
ฮะ
ตัวก้นเนี่ย ดีเลยนี่
น่าจะ
ไล่ไป ใช่
อย่างนั้นเลยที่เราเราเราอ่ะมีเรานะ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองเนี่ยสามเรา
นี่
ก็บินเอาวินไป มาก็ตื่นแล้วก็บินไปตั้ง ก็เนี่ยแหละเรียกว่างเลย ตอนตอน แต่ป่าตบมัน โอ้อันนี้มันเป็นดินมอสเนี่ยอยู่ก้อนไปคุยให้มันเป็นดิน จะได้มาแล้ว เออว่าก็วิชาเห็น ไว้ไม่กันไฟแต่เต้เต้นี่มันยุบ ที่ลงออกไปไม่ดีลำตัวนี้มันดินหวังข้าวเลย ก่อนนู้นน้ำมันเป็นนู้นประตูข้าวดินข้าว
อ๋อ
เรื่องดินไปมาเลย
ร้อยอะนะ
ซึ่งซึ่งนี้พี่น้องมีว่าเตะอุ่นไม่ซึ่งไอ้ไข่ตมที่อุ่นอย่าง
บ่อขี้หมูตรงนี้
ไม่เอาเอาเอาดินมาก็ไม่ถูกแล้วก็ นี่ เล่นกับเพื่อน
เนี่ยเพราะว่าปีลงว่างมาตั้งวันสองวัน น้ำนี้ มันอันนี้มันดี มันในวันนี้มาขอวันเดียวมาขอเดียว ไอ้ยันจุ่มไว้ตึ้งไอ้ดูยิ่งไปอยู่แล้ว ตึ้งไอ้ไอ้ตรงนี้กว้างต่อ พี วี ที เต้นี่เลย ไม่ต่อไปนู่นเลย
ลงลงมาลงลง
มันตัวไฮโดร
ตัวตัวนี้มันเหล่า
มัน มันคือคนเนี่ยราคาว่าอยู่
มันก็ไม่ว่า น้ำมันนี่เลยก็ไม่
มันโตตรงนี้เลย
ดู เลนเลยเลนเหลวเลย เป็นน้ำเลย
ได้เลย
บ่อขี้หมูตรงนี้อันนี้เป็นตรงนี้เป็นข้อกหมูครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อเลย อันนี้แมคโครขุดรอยขุดไว้แล้ว
ไม่โอ้
คือแก่ๆด้วยไม่ไม่ไม่รังไม่ดี ไม่กับมันได้
น่าจะเอาหมดเลยครับตรงนี้
ออกรถเร็ว แล้วกินตัวนี้การออกไม่โกรธ
อืม เหม็นนะ <laughs> เหม็นนะเหม็นลุยงานเหม็นเหม็นนะวันนี้
เดี๋ยวมันเป็นเพิ่งเลยต้องอะไรไม่โก้อยู่สิ แต่ว่าต้องมัดไว้ในลองอย่างนั้น
ต้องหาตรงนี้แน่ทำรุ่นก่อน
อ๋ออย่างงานเลยเหรอ อ๋องานมาร์กนี่นะไม่โก้เลยอยู่ อ๋อหมกโอ้โขกง่ายหมองดำแล้ว เฮ้ยงานไม่โกงงานดีเลยโยน อ่ะ ขึ้นเทรลเลอร์เลยเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะไปต่อโคกชะงายแล้วก็บาโมลูกดำอีกคันนี้เพราะว่า ของค่ายคันนี้ คิวเยอะครับตอนนี้เดี๋ยวน่าจะไปต่อโคกชะงายครับเสร็จตรงนี้ โอ้คิวเยอะจริงครับทุกคน นี่ครับงานแมคโครก็เพื่อรายได้ครับผม เนาะอย่างที่บอกไป นะ เพราะว่าค่ายนี้ค่อนข้างเนี่ยเดี๋ยวจะขนขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวตีป่าตรงนี้นึง แล้วก็ขึ้นเทรลเลอร์ได้เลย พีวีไปสุราษฎร์ปกติคันนี้จะพี่วีพี่วีจะขับนะครับแต่ว่าวันนี้อ่าคนขับแทนนะผมขับแทนพี่วี พี่วีไปสุราษฎร์ เดี๋ยวจะเอาเทรลเลอร์ขึ้นเลยขึ้นเทรลเลอร์ได้เลย ดูพีวี เอา ขาบขาบขาบตะขาบตะขาบตะขาบ บีเลยบีเลย เอออือ อ่าเจอตะขาบทุกคนมาอยู่ในดินนะ บาสไหม อ๋อ
การโน้ก็รับผู้กำนันก็แม่หลับตัวเรียนนะ โอ้โหโอ้กลางไปที่ก่อนโอ้อย่างเนี้ย ที่วัด
เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
มานะ
จ่ายจ่ายจ่าย
เดี๋ยวไอ้นู้น ก็เช็คเลขก่อนตอนนี้ก่อนไอ้มาลบไหมเอาหลักขึ้นกัน
นะจ่ายเบียร์จ่ายเบียร์
ฮะ
พันห้าครับ อ่าแค่เบียร์เนี่ยแมคโครได้เบียร์แล้ว
เอาไปเช็คก่อน
นี่เนี่ยทุกคน
ดีก็ใจมา
ดูไว้นะ อาชีพแมคโครก็มีก็มีรายได้ดีเหมือนกันนะนี่
วันนี้ได้มา
อันนี้แค่ค่าขุดบ่อขี้หมูแล้วตรงเนี้ยโอ้พันห้าแล้ว ราคาถือว่าคุ้มโอเคเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไปม่วงดำเดี๋ยวจะไปน่าจะไปแถวโคกชะงายตรงไหนสักอย่างนะผมว่าแล้วก็ไปบ้านม่วงลูกดำครับคันนี้ เพราะว่าแมคโครคันนี้นี่ผมเห็นวิ่งตรงสายตรงนู้นประจำเลย จะมีคิวเยอะเลยอยู่สายยางครับคันนี้ นี่คิวเยอะจริงครับแน่นอนจริงครับคันนี้ เราจะขึ้นเทรลเลอร์ได้เลยครับ นี่เบอร์โทรติดต่อได้เลยครับ คิวเยอะจริงครับน่าไปต่อบ้านโคกชะงายคันนี้ครับเดี๋ยวไปต่ออีกงานนะเดี๋ยว ไหนโคกง่ายตรงไหนอะต่อ อ๋อก้าวหลงภาค ไป แน่นอนจริงครับ ไปต่อหนึ่งรายการ